สวัสดีค่ะแม่มรค่ะ วันนี้วันที่ 28 เดือน 7 ปี 65 นะคะ พระอาทิตย์ทรงกลด <laughs> พอดีแม่มรค่ะดูดวงให้ลูกค้า ออกมาถ่ายพระอาทิตย์ทรงกลดเกือบบ่ทันค่ะ จริงๆมื้อนี้ขึ้นสวยนะคะ ขึ้นสวยมาก แต่แม่มรถ่ายบ่ทันนะคะ พอดีมีลูกค้าบ้านทรายทองมาดูดวง ใช้เวลาดูดวงโดน ปัญหาชีวิตหลาย <laughs> แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะ ยังถ่ายติดนะคะเนาะ มื้อนี้ปลุกเสกหนังสือนะคะ หนังสือธุรกิจทุกๆเล่ม ที่แม่มรครอบครองอยู่ที่เหลืออยู่ในมือ ที่เหลือสุทธิหลังจากลูกน้องลักนะคะ ลักดีดีลูกน้องก็ได้ คำว่าลักแปลว่าขโมยนะคะ ให้เก็บของยามใดลักยามนั้น ประมาณนั้น <laughs> เหลืออยู่ในมือบ่กี่เล่มก็เลยปลุกเสกเอาไว้นะคะ ลงคาถาออปองค่ะ ออปองคือ ฉลาดเฉลียว เก่งกาจสามารถคน ความจำเป็นเลิศ ในเรื่องธุรกิจการค้านะคะ ร่ำๆรวยๆ สวัสดีค่ะ แม่มรค่ะ